ช่องละครสวัสดีครับคลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยรอบปกติและ V.I.P. ของเจฟฟองเบียวันที่19ตุลาคม2568แนวทางฮานอยปกติและ V.I.P. วันนี้วิ่งรูด6จ6อ65 63 65เม็ดเดียว61ชุด3ตัว861 5 6 2และ3 6 0ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆครงทองด้วยนะครับสวัสดีครับ